วิพี่พี่
ฮะ
อยากได้ตระกูลสี่สูบเสียงมันหวานอ่ะมีแนะนำปะ
สี่สูบเสียงหวานเหรอนี่ไงเต็มเลยเนี่ย
เออ วิเนี่ยเลยเหรอ
เกือบยี่สิบคัน
เกือบยี่สิบคัน
เออคือเลือกได้เลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
อุ้ยอย่างเยอะอ่ะ
จิ้มได้เลยหกห้าศูนย์
วิสีแปลกใหม่จัดเลยสีน้ำเงิน
โคตรเยอะ อ๋อสีนี้มันเป็นสีแรสีหายากไม่ค่อยเห็นหรอกบนท้องถนนน่ะตัวเนี้ย
จริงหายากจริง
ใช่ ทุกคันเริ่มต้นฟรีดาวน์เลยนะ
โห เริ่มต้นฟรีดาวน์
เออ
วิ rate ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่
เลยผ่อนอยู่ประมาณห้าพันกลางประมาณนี้เออเนี่ย
ห้าพันกลางเหรอ แล้วราคาพี่
ราคาก็สองแสนต้น
สองแสนต้น
อ่าถึงสองแสนกลางเลยอยู่ที่ปีรถประมาณนี้นะ
โอ้ อยู่ที่ปีรถด้วยเฮ้ยพี่นี่ปีอะไรอ่ะ
เต็มเลยนะ ฮะ
นี่ปีอะไรอ่ะพี่
อันอันนี้ปียี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
เอออันนี้น่าอยู่สองอยู่ประมาณสองแสนกลางตัวนี้นะ
โคตรใหม่ สองแสนกลางใช่ไหมพี่
ผ่อนก็อยู่ประมาณหกพันต้นๆประมาณนี้แหละ
โอ้
เนี่ยตัว R ตัว F มีหมดนะ
เฮ้ยทรงสปอร์ต naked มีหมดเลยว่ะ
หรือหรือว่าอยากได้งบแสนต้นๆเงี้ยผ่อนถูกๆก็ ซี บี หกห้าศูนย์ F
หกห้าศูนย์ F
เริ่มต้นอยู่ประมาณแสนสองเอง
แสนสอง
เออผ่อนก็อยู่ประมาณ
ผ่อน
เรทสามพัน
เอสามพันกี่ปีนะ
เออ เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดได้ห้าปี
ฟรีดาวห้าปี
เออ
โอ้
แล้วรถโคตรเยอะเนี่ยในนี้อยากได้คันไหนก็คือแบบ
โคตร จิ้มได้เลยอ่ะ
มาเดินจิ้มได้เลยนะหกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยคนก็หาเยอะนะ
รุ่นนิยมเลยเนี่ยรุ่นนิยม
ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งละที่มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย
เยอะจัดๆเลยอ่ะ
เออเยอะจัดเลยอ่ะใช่แล้วก็บริการร้านเราอีก
อุ้ยค่าจัดภาษีพรบใช่ไหม
อ่า ใช่ฟรีฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีภาษีพรบจะส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ
ฟรี ถึงบ้านอีกต่างหากโอ้โห
ใช่คือแม่งคุ้มคุ้มแล้วไม่ต้องเข้ามาร้านก็ได้
สุดๆเลยอ่ะ
ซื้อออนไลน์ได้เลยประมาณนี้
ออนไลน์เอาง่ายๆลูกค้าอยู่บ้าน
อ่า
กดสั่งกดจอง
อ่า
ในเพจ
คุย
ไลน์แอด
ทักคุยกับเซลล์คุยอะไรได้เลยจองออนไลน์ได้เลยเออ
โอ้ นอนอยู่บ้านก็ซื้อได้
ใช่รอรับรถที่บ้านเลย
ขอแค่เครดิตดีทุกอย่าง
อ่า เครดิตไม่ติดแบล็คลิสต์พอประมาณนี้อ่าประมาณนี้ส่วนใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยไม่ซื้อไม่ว่ากันแล้วเจอกันใหม่ครับ
ใช่ครับ อ่า